สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มี อะไรมาแนะนำอีกแล้วกับของถูกของดี แต่ไม่ฟรีนะจ๊ะ กับ
Part 2
ปุ้ยปุ้ยไพพาสองครั้งแรกเราแนะนำอะไรไปนะหมูแผ่นกับหมูแท่งใช่ปะวันนี้เราก็มี
แผ่นใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรขนมดีกว่าขนมยอดฮิตของตอนนี้ ที่แบบเป็นที่โด่งดังของแบบเมืองจีนด้วยเพราะคนจีนชอบทานมาก ก็เป็นขนมราคาค่อนข้างสูง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำของถูกและดีที่จะได้พบจากที่นี่ก็คือ อะไรน้องกัน
ทุเรียน
เรียนอะไรทุเรียนเหม็นนะ ทุเรียน
กวน
ไม่ต้องกินแล้วล่ะ
ทุเรียนกวน
ทุเรียนทอดนะคะวันนี้เราจะแนะนำทุเรียนทอดนี่ค่ะ เรามีด้วยกัน2ไซส์เดี๋ยวเอาให้ผู้ชมดูความต่าง เห็นปะ นะคะ คือที่เรา ขาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้บ่อยๆอะค่ะก็จะเป็นไซส์นี้ก็คือ ไซส์เล็กอันนี้จะเป็นที่น้องกันถือ ขนาด100กรัมราคาเท่าไหร่น้องกัน
145 บาท
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นไซส์ครึ่งกิโลหรือ500กรัมอันนี้ก็จะราคา
540 บาท
นะคะสองนี้แต่ว่าเรามีตัว ขายเป็นกิโลด้วยนะคะ ก็คือตัวเป็นกิโลเนี่ยก็คือสอบถามกันเข้ามาได้แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเราแพ็ค เรียกนะแพ็คให้เรียบร้อยก็คือพร้อมส่งทานเลยถ้าเป็นกิโลเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ ออกแนวแบบ ขาย หลายๆแบบขายส่งซะมากกว่าเป็นล็อตใหญ่ที่เขาจะมาซื้อไปแพ็คต่อทีนึงนะถ้าเป็นไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ที่ขายกันอยู่ทั่วไป แล้วก็ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งไซส์นี้แหละก็คือไม่เล็กก็ตัวนี้ไปเลย เนาะก็คืออ่ะย้ำอีกทีคือไซส์เล็กเนี้ย100กรัมนะคะราคาเท่าไหร่นะ
145 บาท
ค่ะกับไซส์นี้นะคะครึ่งกิโลราคา540 บาทเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่าของเราที่รับมาเนี่ย ที่เราแบบ ขายอยู่เนี่ยมันโอเคมันอร่อยแล้วมันก็กรอบแค่ไหนนะคะสำหรับทุเรียนทอดเองอ่ะน้องกัน เอาให้ทุกคนแกะมาเลย นะคะนี่นะคะซองเราก็จะซีลมาอย่างดี confirm โดยอร่อยติดใจ by Dr.ปุ้ยนะคะนี่เขาก็จะซีลมาให้เรียบร้อยแล้วเราไปชิมมาแล้วว่าโอเคอันเนี้ยใช้ทุเรียนแบบ แก่จะมีความหวานอยู่ในตัวเวลาทอดออกมามันก็จะ อร่อยทานคือทานแล้วแบบอร่อยเลยจะไม่ใช่ทุเรียนห่าม ดูจากเกล็ดสังเกตได้จากสีจะเหลืองเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราแกะ ฉีกได้เลยค่ะนี่ ชุด นะคะแล้วถุงมันซีลมาแล้วก็ยัง มีเป็นซิปอีกทีหนึ่งนะคะซิปล็อก ดมดม แล้วก็มีถาดรองนะคะนี่เดี๋ยวเอาให้ดู ก็คือว่ากันแบบเสียหายเวลากระแทกอย่างนี้ หอมมาก ไม่หืนนะคะก็คือเขาทอดใหม่นะการดม เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะสีเหลืองแบบ
เหลือง
เหลืองแบบ เหลืองเลย เอาไม่เอาให้ผู้ชมดูกดจะกินเลยเนี่ยมันเหลืองแบบ คือที่เราเน้นว่ามันเหลืองเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนแบบ แก่ที่เขาเอามาทอดแล้วมันก็จะได้แบบมีรสหวานในตัวด้วยเวลาทานเพราะว่าอย่างเราจะไปเจอนะบางร้านที่ ราคามันก็จะแบบถูกกว่าเนี้ย แต่ว่าก็จะถูกกว่าไม่เยอะหรอกแต่มันก็จะแบบเอ๊ะทำไมมันถูกกว่าหลายสิบอย่างเงี้ย สีมันจะแบบ ออกอ่อนๆกว่านี้ค่ะก็คือมันยังเป็นแบบทุเรียนที่แบบรสมันยังไม่ค่อยโอเคที่เอามาทอดเนาะอร่อยไหม ชิมมาแล้วเนี่ย ทานได้เงี้ย
หวาน
อร่อยเนาะ ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้เสียงไหม กรอบมาก ก็คือ ทุเรียนทอดมันก็ค่อนข้างราคา สูงเนี่ยแหละค่ะมันขนมราคาสูงแต่ว่ามันก็จะเราก็จะทำแพ็คเล็กลงมา เพื่อแบบสำหรับใครที่อยากทานแต่ไม่ได้อยากทานเยอะ ก็แบบราคาก็จะแบบ100 กว่าบาทก็คือทุกคนก็โอเคสำหรับราคาเนี้ย เนาะซื้อได้ทานได้แล้วก็ ที่สำคัญคือถ้าทานเยอะๆมากก็ร้อนในอีกไออีก ก็แค่ทานแบบพอประมาณให้แบบโอเคอร่อยพอเป็นพิธีแต่สมมติใครที่น้องกันถือ ใครที่ชอบทานใช่ป่ะก็ ไซส์นี้เลยเนาะ ครึ่งกิโล เห็นไหม นั่นฉันเรียกไอแหละ พูดถึงร้อนในปุ๊บก็ร้อนได้ทันทีนะคะสำหรับนี้ก็คือครึ่งกิโลแล้วก็สังเกตนะคะชิ้นของเราเนี่ยมันจะเป็นเกรด A เนาะมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆไม่ใช่เป็นเศษแต่ที่ส่วนมากที่เขาขายกันอยู่นะคะแล้วที่เขาจะบอกว่าขนส่งแล้วมันแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้า บรรจุหีบห่อมาดีๆแล้วเงี้ยแล้วชิ้นที่เขาเลือกมามันเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆใช่ไหมคะ ถ้าขนส่งถ้าแบบ ทางร้านค้าค่ะใส่ใจในการขนส่งอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แตกนะคะมันก็จะแบบเนี่ยมาในโอเคแบบนี้เลย เนาะ ไหนเดนหยิบให้ลูกค้าดูสิ ว่าชิ้นมันใหญ่แบบ เป็นชิ้นๆเลยไม่ใช่เป็นเศษๆเนาะอ่ะไหนหยิบให้ดูเทียบกันเลยหลายๆชิ้น กัน สองมือเลย เห็นไหมคะ มันเป็นชิ้นๆเนาะมันยังไม่ได้เป็นเศษๆแตกนะเห็นไหมเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบเป็นชิปเลยนะคะตามนี้ เนาะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะดูปิดลูกตาได้เลย นะปิดจมูกของน้องกันได้เลยอ่ะคือชิ้นใหญ่นะคะนี่แล้วก็ ประเด็น เอาโลโก้ไหม กินไม่พูดอะไรเลยนะน้องกัน อร่อยไหม confirm ว่าอร่อยใช่ไหม ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ แนะนำ สินค้าใหม่ของเราก็คือตัวทุเรียนทอด ปกติเราซื้อมาทานเองกับเจ้านี้คราวนี้เราเลยทำมาขายด้วยเลย นะคะ เราก็ ลากันไปก่อนกับ ของถูกของดี แต่ไม่ฟรีนะจ๊ะ มาแนะนำใน part ที่2สำหรับทุเรียนทอดถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เพจ
part สอง
อร่อยติดใจ by Dr.ปุ้ยนะคะหรือเบอร์ติดต่อที่ 062-521-2809 นะคะเราก็จะมีทั้งหมูแท่งหมูแผ่นที่เราเคยรีวิวไปแล้ว เราก็มีตัวนี้ทุเรียนทอดจริงๆแล้วก็ยังมีสินค้าหลายตัวแต่ว่าเรายังไม่ค่อยได้เอามารีวิวเนาะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยทยอยมารีวิวให้ผู้ชม ได้ดูได้เลยว่าเรามีอะไรบ้างที่อร่อยถูกใจ น้องอยากมาแนะนำ ถูกและดีมีที่นะคะแล้วก็วันนี้เราก็เดี๋ยวจะไปกินกันต่อละ เนาะอร่อยเนาะ แล้วก็วันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โน ขอกินก่อนกินก่อน
เอ้ยเราลาแล้วลูกว่า
คำหนึ่งคำหนึ่ง
ค่อยไป กินสิ ไปแล้วนะคะทุกคน ลาไปกับทุเรียนทอดบ๊ายบาย